สบายดีจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาอันริมฮั้วอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็สาวอ้นถือคุคักแน่ได้พี่น้องอ้นน้อย <laughs>
สบายดีพี่น้อง
เก็บผักบ้งไปผัด ผักบ้งไฟแดง
สู่สาวสู่สร้างกินเลยพี่น้องเลย
อันสาวอ้นกับเบาหน้านี่ก็เข้าสวรรค์นะจ้ะพี่น้องเพิ่นไปเปลี่ยนผ้าม่านใหม่ผ้าม่านอันเพิ่นยังขาดอีกพื้นหนึ่ง คงใช้เขาให้พิษมาพี่น้องไงหรือว่าสิเอามาบ่ครบบ่มันเหิงเติบแล้วก็เลยลืมหากะใส่ได้จ้ะ สร้างเป็ดอย่าเผาเมื่อเด้อ สิผัดผักบ้งให้กินเอาสบายดีพี่น้องภายในนี่
สบายพี่น้องโอ้
สร้าง
เก็บผักบ้งจ้า
เก็บผักบ้งผัดผักบ้งไฟแดงให้กิน
สิพัดสู่ ผัดผักบ้งสู่กินจ้า
อย่าเผาเมื่อใด
เดี๋ยวจะเชียร์มันอยู่เนาะ
นั่งถ่าเด้อแป๊บเดียว
เก็บจวดๆลูก
ถ้าอ้นเพิ่นเฮ็ดจวดๆแป๊บเดียวเลย
ดังไฟถ่ากันเลย
ดังไฟถ่าแน่ไอ้เป็ด ดังไฟถ่าเขาแน่ <laughs> ใส่สร้างเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่สั่งเลยพี่น้องก็ไม่ได้สั่ง
ให้ดังไฟถามแม่น้อย กับสาวอ้นเราสิเป็นคนผัดให้กินแซ่บๆนี่เนาะ
แม่
อยากกินของแซ่บมันต้องดังไฟถ่าเด้อ หยอกหยอก หยอกสร้างเป็ดเนาะอ้น
หยอกพี่น้อง
หยอกสร้างเป็ดได้อจ้า
นี่พี่น้องกันเห็นกัน หยอก
เจ้ามะเขือคืนมะเขือหยังก็มีนะพี่น้องกันนี่ครับ
นี่หมดยัง
มีหมดนี่มะเขือคืนเนี่ย พวมออกหมากอยู่พี่น้องกันได้เนาะกับก้อยปลาเนาะ มาเด็ดเอามะเขือคืนนี่ ริมหัวข้างนั้นเขาได้ออกอยู่ได้นี่ออกไปข้างนั้นอีกได้นี่
เก็บพัดหลายๆแล้วเนาะซะหน่อยเนาะแบบนี้เนาะ
แม่นแหละ
พัดหลายๆพี่น้อง
พัดเป็น หลายๆเดี๋ยวนะมันหยุบเนาะ
แม่นเขาเก็บได้หลายอยู่พอเอาไปพัดได้น้อยเดียว
ได้น้อยเดียวพอไปพัดเลย
แม่น
เดี๋ยวสิเก็บซอยเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สิเก็บซอยชาวอ้นก่อน <laughs> มันจังสิไวเนาะพี่น้องเนาะ ผักบุ้งมาเรียบร้อยจ้ะพี่น้องบ้าสะออนเลยพี่น้องเอ้ยผม
หลาย
งามอ่อนเอ้ยซั่วเห็นนี่ก็เพิ่นก็ตัดเนาะอ้นเนาะแล้วสิไปผัด
แม่ ไปคั่ว
น้ำมันหอยนะจ้ะพี่น้อง
ล้างแช่เกลือน้ำเกลือก่อนพี่น้อง
ล้างก่อนเนาะ ล้างใส่น้ำเกลือแล้วจังสิไป
ล้างแช่น้ำเกลือก่อน
ผัดใส่น้ำมันหอยพากันกิน
หลายเติบพี่น้อง
หลายเลยผู้ เบิ่งก่อนพี่น้องหั่น ผักบงริมหัวได้พี่น้องเอ้ย
หลาย
แล้วก็มีนี่น้ำพี่น้อง ตั๊กแตนสิทอดตั๊กแตนน้ำเนี่ย ป้าพอวันเอามาแต่ปากเซเลยจ้ะพี่น้องเด้อ ตั๊กแตนซ้ำหนึ่งพอดีทอดสู่กันกินหลายคนนี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยนะจ้า
ใส่น้ำเกลือแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ใส่น้ำเกลือไว้เลยพี่น้องเด้อ เราก็เอาไปผัด
ข่าพะยานพะเยาบ่
แม่น ขาเสื้อ
ดังไฟไว้ถ่าเลยเนาะ
ไป
ข่าเสื้อ
ไปได้ไปซื้อ
สาวอ้นเอามาใส่นี่
เอาในกกกล้วยเด้อจ้าพี่น้องสาวอ้นสิเอามา
อ๋อด้วงในอันน่ะบ่
ด้วงในกกกล้วยจ้า
เสียดหยังกันน่ะฮะ
หมก สิหมกเด้อพี่น้องเด้อ
หมก
มันๆแต่ละเวลากินแซ่บพี่น้อง
บ่ เป็นอันนั้นติอ้นคอยรถย่านซ้ำมันเป็นบ้งเป็นบ้งเบิ่งเบิ่งหาเบิ่งเวลาเพิ่นหมกแล้วเนาะพี่น้องมาเลย
ตั้งใจย่างก่อน
สองสาวตั้งใจย่างก่อนพะวัน
อ๋อสบายดีพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วแหละ
นั่งน่ะ
นอนเด้เฮ้ย
นอนเนี่ยไม่ต้องบ่
เออ
โอ้แซ่บขนาดนั้นน่ะ
บ่มันเป็นหนอนใด เอามาเบิ่งดูอ้นบัดนี้สุกแล้วบ่ มาให้พี่น้องเบิ่งนำแน่มันสุกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องด้วงเพิ่นน่ะเอ้ยยัง
ของแซ่บขนาดนั้น
อันนี้ติ เพื่อให้ข้อยบ่กล้ากินดอก
เอาไหม
บ่ผมบ่กินเด้
ไปจี้อีกเป็นอะไรมันยังบ่สุกนะ สะอ้นจะจับกินนอนๆมันเป็นสีเขียวๆเนาะเออ
มันมีแต่ใบตองแน่
มีแต่ใบตองได้อยู่ในนะ
ใบตองเนาะ
ใบตองพี่น้องมันบ่แม่นว่าโอ้ย
ใบตองหลายโพด
ใบตองใบตองมีแต่ใบตองบ่ต้องกินมันดอก
โอ้แต่ก็ได้ตาย
อ้นก็สิเฮ็ดทอดแล้วด้วยจ้ะ
ผัดผัด
สิผัดเลย
ผัดผักบุ้งนะครับ
ว้าย
บุ้งไฟแดงจ้าจ้า
<coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย <coughs> อ้นน้อยเฮ็ดแหละ
ได้มาเลยเด้ น้องนัดสบายดีกล้อง
น้องนัดมาเลยพี่น้อง
เดี๋ยวนะ
ไปซื้อนะให้แน่ลูก
ที่เป็นความเนาะ
น้ำมันพืชแม่ซีอันทอดตั๊กแตนให้กิน
ห่านใด
ห่านนี่เด้สติ๊กนี่ขึ้นไปเอาเงินไปลูกไป ใส่ผงนัวลงไปเนาะ ผงนัวพี่น้อง สูตรสะอ้นมาเด้เฮ็ดแนวนี้เนาะเขียวเนาะ ค่อยนี่พัดใส่ข้าพักได้
บ่มันเขาเคยเห็นอยู่ร้านอาหารเฮ็ดอันนี้
โอ้อยู่ร้านอาหารเขาเฮ็ดแนวนี้ ตามด้วยน้ำมันหอยขาดบ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง ใส่หลายนวลหลาย
ผัดผักบุ้งใส่น้ำมันหอยแซ่บ ใส่แม็กกี้
แม็กกี้พร้อมบ่ แม็กกี้ติดลงไปจ้า โอ้หอมหอม นั่น
จ้า
บ่จามกับเป็นปอบได้บ่จามนะ <laughs> มันสีดำพอแล้ว เอาผักลงโลดเชื่อค่อยแน่ ผักบงที่เพิ่นแช่ไว้พี่น้องแช่น้ำเกลือไว้ล้างเลย โอ้หลายอะไรเนาะ
หลายหลายแต่
มันยุบนี่แป๊บเดียวแล้ว
น้อยเดียวแบบมันหยุบมาพี่น้องหลายคือมันหยุบมาน้อยเดียว
คนคนคนให้มันเข้ากัน
แซ่บอย่าบอกใครเลยจ้า มันดำแล้ว
เนี่ยมันถือเล็ก
ผักมันเป็นผักอันผักสีม่วงเลยสีเด้
สีดำสีแดง มันเฮาผัดมันก็เป็นสีดำแบบนี้
ผักสีแดงเนาะ พี่น้องเอ้ยใกล้สิสุกแล้วเด้อจ้า
ถ้าเฮาไปลวกก่อนนะพี่น้องผักนี่ค่ะมันสิบ่มีวิตามินเด้อพี่น้อง เฮาก็เลยลวกเฮาก็เลยผัดแบบนี้เลยดำก็อย่ามันมีวิตามินเด้อพี่น้องเด้อมันก็แซ่บ
ดำกะยามันเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมา ทอด ตั๊กแตนต่อเด้อจ้าใส่ผงนัวค่ะนอเด้อจ้ะพี่น้องข้างหม้อไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็สิเตรียม
ผัดผักบุ้งก็แล้วแล้วพี่น้อง
ผั กบุ้งก็แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องโอ้ยน่ากินแต่เดียวแล้วเด้อจ้าพี่น้องผัดผักบุ้งกับทอดตั๊กแตนจ้ามาได้อจ้ะพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องเด้อเอา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
แอนตักแตนทอดเนาะ
กินตั๊กแตนทอดกับ
ผักบุ้งไฟแดงนี่นี่
ผัดผักบุ้งจ้ะพี่น้อง
กันเลยจ้า
สีเสือ
นะ
สีเสือป้า
กินอ่ะ
เป็นสีเดียวกันดิ
สบายดีพี่น้อง มาบาดนี้ทอดตั๊กแตน
มิจิรอเขาดิ
กิโลหนึ่ง
รวมมิตรเหรอ
ผักบุ้งไฟแดง
เออ
รวมมิตรเลยพี่น้องเลย
อ่านบางใหญ่เนาะ
โอ้มันเนาะ
เอาอ่อนไปใส่
แล้วเข้าสวรรค์กับ ต่างนะ
ไปซื้อม่าน
ไปซื้อ
ประมาณ
คือมาบ่ถึงคน
ประมาณใน หมูถึกเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องกินกันพี่น้อง
ได้แล้วบอก
ได้แล้ว
มาแล้ว
ได้แล้ว
กำลังออกมา
<coughs> เขาเอาไปตัดหาย
ยังเอามืออื่นของ มารถช่องแถวมืออื่นแต่ก็แทนแซ่บเลย กรอบเนาะ
เรียกตักแตนอะไรนี่
ลวกข้างอ้นยำ
ตักแตนปักเซ่บ่ตักแตน
เอาก็มาจากเซ่เนาะ
ของตะกะแตนปักเซนมา
ตักแตนปักเซ่
สั่งเป็ดว่า
ตั๊กแตนน้องสาวบนฝากเลยน้องเอิญ
มันอยู่เหรอ
แซ่บเนาะผักบุ้ง ไม่
สุดยอดเลย
อืม
จากพวกวงจีนเนาะ
อ่อนๆผักบุ้งหัวเนาะ มันเป็นเครือกับผักบุ้ง
เสียแล้วนัดก็ที่มีกฎด้วย
น้องนัดนุ่งเสื้อพ่อวะน่ะ ยืมเสื้อกีฬาพ่อ
แต่ว่าเลย
กรอบนะ
มันจะรอเนาะ
ไม่ไข่นะมันกิโล
นี่กินผักหลายๆแล้วมันจะลดหุ่น
เอาเลยเอาเลย มันอย่างบ่ตุ้ยเนาะ
อ้วนเนาะ
นี่จะปตุ้ย
มาเด้อจ้าพี่น้องมันทุกคนมันนี่อ้นเห็นหน้าอ้นเลย
อืม
มัดมือแล้วมันแต่ละคลิปเนาะเก็บผักก็เห็นล่ะ
เมื่อวานนี่มีคนถามหา
ใครนอกถามอ่ะ
FC ถามหา ไม่เห็นหนัง
อืม
เข้าคลิป
อืม
เห็นหนังเจ้า อ้นน้อยไปไหน อ่อนหน่อยๆเนาะ แซ่บบ่ สร้างเป็ด
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
อืม
แซ่บแซ่บอาหารเป็นเลยพี่น้อง
อาหารแปลกเลย
ผักบุ้งสีม่วงเนาะนี่เขาจะฮ้อง ผักบุ้ง คิด
โอ้เขา
โอ้ย
มีคน
มันทำมาแล้ว
บ่นหาแล้ว
คนจบหาบ่ฮะ
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งเหรอวะ
อ้าวยังไม่เห็นเหรอ
บ่คนหนึ่งคนหนึ่ง
อืม
บ่คนหนึ่งกับคนหนึ่งเนาะไอ้ไปเนาะ
อืม ผักบุ้งก็แซ่บเนาะมันเนาะ
อืมครับ
ตักแตน
แซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง
เว้นตักแตนอพยพติ
โอ้ยเจ๊
เออเนาะเห็น
ครับครับครับ
ในคลิปเนาะ
เออ
หลายหลายมันเป็นฝูงมาเลยเนาะตั๊กแตนอพยพนะ
เนี่ย
อยู่ประเทศใดบ่นะฮะ
ใกล้ ใกล้ตลาด
มันแถบเชียงใหม่เด้
ไทยนี่บ่
เออไทยเนาะ
โอ้เห็นมันเป็นฝูงเลยได
เออ
เชียงใหม่ก็ไปแถวเหนือเนี่ยบ่ลงบ่มาปักเสีย
ลอยไม่จะไข่
ปลาบักสลีเขาเนาะ
เพื่อแบบเพื่อไข่
อืมเบิ่ง ลาลาเวลาน้องซะเนาะ
มันเนาะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจด้วยจ้า ฝากกดไลค์ติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องรัฐพ่อหวันแม่น้อยในเด้อจ้า
ฝากช่องพ่อหวัน TKS จ้าบ๊ายบ
บายบายบาย
บ
าย
เด้อ
าย
มาวันที่เกตได้พี่น้อง